สวัสดีค่ะ
มาพบมาพ่อ
พ่อ
กับแม่
กับแม่
เอ็มม่า
เอ็มม่า
อีกแล้วเด้อค่ะ
อีกแล้วเด้อค่ะ
วันนี้ไม่สายค่ะมาทานอาหารเช้ากับสาวน้อยมะลิน้อยปากแบ้แม่นบอใครพูดเยอะพูดมาก <laughs> มันไม่อยากยก เอายอมรับเหรอ เดี๋ยวเราจะไป ไม่ได้ถ่ายเจ้าเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ผัวคอยก็มีอยู่ มาเรีย โอ้โหไหนขอดูตุ้มหูหน่อย โอ้โหกุชชี่เหรอลูกใครซื้อให้อ่ะเท่าไหร่ 4,000 กว่าโคนหรือเท่าไหร่ลูก
มาม่า
เอาให้อันนี้เอาให้มะลิน้อย อันนี้อ่ะ ทีลาเต้นะได้เห็นไหมอันนั้นมันลืมเติมแล้วว่า
ระวังลืมเติมผง
เราลืมเติม ใส่2 ช้อน
นะ
มีสาวน้อยมาเสิร์ฟกาแฟแก้วที่สอง ไม่เป็นไรค่ะพอแล้วค่ะ เอาช้อนเอาอะไรมาคนไหมอ่ะที่คนมีไหม
ไอ้เหี้ย
คนให้หน่อยคนให้หน่อย คนให้หน่อยคนช้าๆค่อยๆ ไปพอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป๊าด ดูตุ้มหูมาดามเกิดเกิดเด้อ ตุ้มหูปารีสเหรอนี่หอไอฟิลเหรอ
วันนี้ไม่กินอะไรเยอะหรอกแคทเราอ่ะ
ดูขนาดไม่เยอะนั่นนะ
กินแค่นี้แหละ
แล้วนี่แหละที่เอามาฝากไว้โต๊ะคนอื่นเนี่ย
อ๋อไม่ใช่อันนั้นมารีจะเอากลับบ้าน เอาไปฝากลูกพ่อปีเตอร์อันนั้นนะบ้าขายหน้าขายตาไหนดูปากหน่อยทาปากสีอะไร
ชี
พูดไทยด้วยไม่ถ่ายรูปอันนี้วิดีโอปากสีอะไร
เอ ซี
สีอะไรคะ
สีแรด
สีแรง
สีแดง
ไม่ใช่สีเรดสีแรงอ่ะหนูได้แฮมเบอร์เกอร์เอาแฮมเบอร์เกอร์มาโชว์หน่อย โอ้
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
นี้ นี้
อะไรมั่งเราดูสิ
นี้
อันนี้มาจากออสโลใช่ไหมเนี่ย ขนมเนี่ยโอ้
ค่ะ สนุก
ตุ๊กตาสวยจังดูหน่อย
ค่ะ
มะลิ อ๋อสดเสดเด้อ ดูพลังควายครับ พลัง buffalo เห็นไหม สาวตายจ้าสาวตาย แคทพูดใต้ให้ฟังหน่อย
Jeg vet ikke
มะลิหนูทำไมพูดเก่งจัง ฮะ
ไอ้นี่มันออก
อีบ้าวะ โต๊ะนั้นก็ได้นะคนสวย ที่ระหว่างนั้นเดียว
นั่งกันเนาะบ้าที่มานั่งกัน
อันนี้ไม่คบกัน อันนี้ไม่คบกัน เหรอ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอีเลียมันงามเนี่ย แล้วก็ยกไปตรงโน้นแล้วก็เช็ดโอ้เขายังไม่ไปเขายังไม่ไป มาเอาขนมไทย อยู่แถวดรัมแมนน่ะคนไทยขายขนม ขนมปังใส่น้ำพริกเผาหมูหยอง ขนมดอกจอกดอกจิก ทองยิบทองหยอดข้างล่างเจ้ามันอีหยัง อันนี้ก็เจ้ามันอีหยัง ขนมไข่เตาไข่หงส์ อันนี้ก็ไส้ชีสแฮม ขนมปังนี่เพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มแล้วก็ไส้อหย่างเงี้ยลูซินาในแม่เม็ดองุ่นแห้ง เดี๋ยวใส่ท้ายรถได้ปะนี้ จ้ะ แฮปปี้กินสลัดจ้า ส่วนแม่มาจะไปเอาเบคอน <laughs> บักน้อยๆมานางนี่แย่เลย มันเห็นบ่ได้ไหม เห็นอีเลียครึ่งหัวนึงบัดนี้
มันสิเปล่ากลับไปหนังไว้แคทนี่ก็โอ้
เอากินฮอตบ้านกินฮอตปีเตอร์ ด้านหลังยังสวยขนาดนี้ ด้านหน้าจะขนาดไหน
นี่ก็ไปคิวกาแฟกับ ครัวซองนะ ไม่มีครัวซองแบบร้อนๆเลยเหรอมาดาม
มีเดี๋ยวจะ
ออกจากเตา
เดี๋ยวจะไปบีบเข้าเครื่องปิ้งขนมปังให้ <laughs> ร้อนหน่อยแต่อาจจะแปร
เออ ข้าไม่ได้เล่นโทรศัพท์วางโทรศัพท์
ไม่ได้เล่นเขาจับเฉยๆเนาะ <laughs> ไม่ได้เล่นเลยเนาะพี่แนะโทรศัพท์บ้าเหรอ <laughs> ป้าเข็ม
มึงไม่คุสโตหรอกมึงจะไปคุสโตอย่างป้าเข็ม
เออ เลียอร่อยไหมลูก
บ่มีหยังเบิ่งกับเบิ่งหอไอเฟลข้างหลังเห็นบ่นั่น
หุ่นหอไอเฟลทั้งหลัง อันนี้หอไอเฟลที่นอร์เวย์นะจ๊ะหอไอเฟล
เขาก็ตั้ง
เห็นไหมเลียหอไอเฟลน่ะ
เขาก็ตั้งแลนด์มาร์คเขาเนาะคือแบบถ่ายอีไทยนี่ถ่ายรูปกันวิ่นแล้วนะเนี่ย
บ่แม่น
เนาะพี่เจียม
บ่แม่นจะ
โอ้ยังบ่ทันเอามึงบ่อยากมึงหอบมาหยัง
นึกว่าเห็นป้าเข็มเฮ็ดเนาะ
เป็นตัวหอนๆฮะนี่ไปโรงเรียนได้อยู่บ่มื้ออื่นน่ะ
ถูกใจอีเลียแท้
ขาด3 มื้อแล้วนะตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์
จานที่สอง
ไม่หรอกไม่ร้อนหรอก ปุ่นเข็มอันไม่ใหญ่นั่นไปนำเอิ้นเขามาเสกเก็บเนี่ยค่ะ
อืม
กูเหลียวหาคนบ่เห็นกูเลยเก็บแม่มันเองนะ เข็มพูดนั่นเปรี้ยวกว่ากูอีกนั่น
เออเขายังกล้าใส่
อืม
โชว์เอวเออ
ไม่มีมารยาทเลยเนาะ น้อย ยกถ้วยเหมือนที่บ้านเลย
มันบ่สะดวกเนาะ เอาที่สบายใจเลยลูก
เอม่าไม่ทำนะอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ที่บ้าน
เห็ดอยู่นะ
คือไม่ได้บอกเลยอาม่าน่ะน้อยแบบ
อืม
เขาทำแต่ที่บ้านนะ มันอยู่ที่แม่สอนนะพี่เจียมเนาะ กินอะไรกันมั่งเอาเลียทำไมหนูเอาเลียทำไมเอามาเยอะจังอ่ะจะกินหมดเห
ตามหา ได้
รอ
ได้
Det var ikke med at jeg var med.
เอ้าไหนแม่ว่าหนูเอามาอันเนี้ย
ไปเอาโพเทสมาก่อนไปเอาโพเทสมา
นานเห็นไหม
อันหนึ่งแล้วก็เพื่อนเสียอันหนึ่ง
นาน
เอานี้ก็ได้
Du sa det var greit at jeg fikk bacon.
น้อยพี่แนะว่าเบื่อไทย
เออไปเอาโพเทสมา
เบื่อไทยด่าหมาจังเลย
เอามาอันเดียว
โอ้โหอีเลียก้นใหญ่ ปลาเนี่ยก็จะแม่นตัวใหญ่ไหม ไปจะแซ่บ ปลาเขาปิดแล้วค่ะ ปิดแล้ว <laughs> ปิดแล้วพนักงานเขาเจ้าก็เริ่มกินแล้ว พนักงานเขาเจ้าก็ได้ 10:30ร้านอาหารปิด พี่แนะสวย เออ อาหารจนสิเบิดแล้วจังมาถ่าย ก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ พี่เนเอาอะไรอ่ะ <laughs> แพนเค้กเหรอลูกอ๋อ หืม มักสาวเฒ่าบ้าย
บัวแล้ววะ
อย่ามายุ่งกับกูนะ กูผิดกับเมียนะ กูจังมาเที่ยวนี่ละว่า กางเกงอะไรเนาะ แฮร์เมดเหรอเนี่ย สีส้มหรืออะไร แม่ บ่อึดเงินอึดคำอีหลีเนาะ
ใส่ได้ไง
โซ่ไหล่พร้อม เสื้อในก็บ่ใส่ โนบราได้อีห่านี่
ร้อนใช่ไหม
ร้อนใช่ไหม เขาหนีแล้วก็บ่พากันหนี อยู่เฮือนบ่เคยมีก็เลยพากันถ่ายรูปนะ
เฮือนหกเนาะ
เฮือนหกติ
สบายการบ่ได้เก็บพร้อม
สิพาไปเบิ่งดอกบักอึกับหมากอึเนาะ
ใส่แกงหน่อไม้
มีหอมเทพหอมเปรย์ไหม
เอา เอา
อ้าย บักอึเนาะ มึงอย่าไปเธออย่าไปบายนะ
เอาถุงมา
มันจะอะไรนะ ถ้าซูนมันจะหล่นใช่ไหม มัน
ไม่ได้ซูนเลย
บ่แม่น ไทบ้านเฮาว่านะแม่ ถ้าซูนเนี่ย
เอาถุงมา เอาถุงมา
ไป ไป ไปเอาพี่เจียม
ใส่แกงหน่อไม้เฮือนเฮา
เอาเธอผักอีหยังนี่ ผักกาดฝรั่งบ่ ดอกบักอึ
เรดดิก บ่แม่น นู่น เรดดิก
พี่เจียมเสียดายนะมันแก่ ถ้าไม่แก่นี่ถ่ายงาม
นี่ไง มาดาม เรดดิกเนี่ย ดึงเอาไปกินเลยเนี่ย
โอ้ เรดดิก
พันธุ์เฮาดอก
พันธุ์ใบน้อยติ
จ้ะ
เขาสิไป
น่ะ น่ะ หน่วยเนี่ยกำลัง
เขาสิไปหั่น
ใส่หน่อไม้หั่น
หั่นใส่สลัดตอนเช้าอยู่ เรดดิกนั่น <laughs> หน่วยมีฮอยคนลกอยู่ได้เห็นบ่เนี่ย ฮอยเขาเจ้าลก
เบิ่งมั้ง
ไปให้ลกเบิ่งก็ได้เฮาน่ะ อ๋อ แซ่หมุน ยังแบบเหลือชีวิตรอดอยู่ บักอึก็มี เอาน้อยตัวนี้เขาเจ้าก็ปลูกผักบ่ได้แต่วันบ่ยังเห็นบ่นี่ เขาเจ้าปลูกผักบ่เลย น้ำเหล็ก กองเหล็กมันหักบ่ยัง ไปก่อนเลยจ้า เอาถุงเจ้าของเมือนำนี่เด้อน้อย ถุงเจ้าของวางอยู่สีดำอะ <laughs> เว้าเล่น เว้าเล่น กูเว้าเล่น จะไปเอาเองดอก อันนี้ของวีกนาเด้อ จักเพิ่นซื้ออีหยังบุ แม่ไอ้มาจะขอเบิ่งนำเพิ่น จักเพิ่นซื้ออีหยัง มันว่าบ่อยากเปิด อยากเปิดเนี่ย อะไร อันนี้อะไร กุชชี่เหรอ
อะไรนี่ โอ้โห
คุณน่ะ เจ้าของซื้อ
มาดูของ มาดูของ
อันนี้ เธอชอบแว่นตากุชชี่บ่น้อย
เอ้า มักเบิดนั่นแหละ เอาแต่มีเงินซื้อ
ไม่อย่างไรนะ เอา
โอ้ย
สีม่วงด้วย น้อยชอบสีม่วงด้วยไม่ใช่เหรอ
ว้าว มาลองดู
ลองดูหั่น เอามึงไปลองอยู่ร้านเมื่อวานนี่ก็โอเคแล้วบ่แม่นคือสิลองอีก
ก็อยากลองหลายรอบเนาะ
จ้าหวาน คือมื้อนั้นน้อยน้อย
งามบ่
งามงามเพราะจังมึงเลือกซื้องาม เธอลองเอาคาดหัวซิมันได้ไหมมันหลุดง่ายไหม
ไม่หลุดง่ายไม่ขาดผมก็ดี
คักคักคัก
อย่าเห็นหัวงอกนะ
เท่าใดละหันน้อย 3,000กว่าบ่
3,800
ป้าดอีห่าเบิดเงินอึดคำ
เว้าน้ำคนมีเงินเนาะ
พี่แม่ อันนี้อะไรของเธออะ
สวยอยู่นะนี่
คำว่าสนอดเอากุญแจรถให้ลูกเลย
อย่า
น่าเห็นบ่มันร้อนนะพี่แนะในรถน่ะ
นายเว้นแต่แม่
อันนี้อะไรเธอ
มาดูมาเยอะไปทีโนบ้าเลยมั่งไงติง อะไรมาดูข้อมูลเองอังแท้ นายรอแม่
แม่กับข้าอยากเปิด
โอ้ยยังว่า
ให้เบิ่งน้ำแน่ซื้ออย่างก็ได้โอ้ย
อะไรเนี่ย
มันซื้อกระเป๋าเงินบ่น้อย ซื้ออะไรไม่บอก
ลุ้นกันค่ะ
ไม่บอกเรานะพี่เจียไม่น้อยอะ
เป่าเงินเป่าเงินมีหลายแล้วก็ซื้อ
เอาซื้ออย่างน้อ
ซื้อไอ้ซี่ส่วนที่ขาดไง
อ๋อ
อย่างล่ะนี่โอ้ย
ค่ะอยากได้เลยเนาะ เท่าไหร่วะน้อยโอ้นี่แหละหนูอยากได้ตั้งนานเลยนะพี่เจียมแต่ไม่ได้ไปด้วยถ้าไป ถ้ารู้ว่าซื้อก็จะฝากอยู่เมื่อวานเนี้ย เข็มขัดบ่น้อย
มันนอกหรอมึง
อ้าว
เบิ้งเข็มเบิ้งสายกระเป๋าเป็นเข็มขัดเนาะ
ยอมรับจ้ะยอมรับแม่มายอมรับ
สวยเนาะพี่เชียมสวยสวย
เหมาะสำหรับคนมีตังค์เลยเนาะพี่เจียม
ถูกด้วยนะ 2,000 กว่าเอง นะ ถูกด้วยนะเนี่ย
สิแหละให้เจ้าเบิง2,000กว่าอีน้อยยังบ่ถือเนาะแม่
อันเนี้ยมันไม่
แม่มาบ่กล้าซื้อเด้อราคานี่ผัวธิดา
มันไม่ดัง
สำหรับคนเขามีตังค์เขาก็ถือนั่นแหละจ้ะผู้หนาของเขา
เดี๋ยวจะไปท
ของเจปี้ก็มีนะแต่เจปี้เขาไม่อยากโชว์
ริ ปหน้าปารีสนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปเตรียม
เจ้าปี้นะ ของป้าจี้นะป้าจี้เขาไม่อยากโชว์เขามีเยอะ
เงินในกระเป๋าของตัว เตรียมเงินในกระเป๋าของตัวเองให้ดี
ไปปารีสเดี๋ย
จ้าเดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปกับหอไอเฟล
อ่ะอันนี้อะไรเธอซื้ออะไรอีนี่ซื้ออย่างมาบอกมึงนู้นอย่างมึงนั่น
อย่างนี้หันโอ้ยตายตายตาย
เอาเร็วๆอยากให้เขาทายให้มันที่3 นาทีเลยนี่
เดี๋ยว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 
ว่าสิบ่อยากทายแล้วนะ
เบิ้งก็เดี๋ยว
ไม่อย่างเนาะ
ไม่อย่างเนาะเนี่ย
ไม่อย่างละน้อย
ซื้อลูกอมไปฝาก ไม่ฝากผัว
ไปฝาก โรเบิร์ตดิ
ฝากได้ผัวก็ได้เด้งเสียผัวสิให้ก่อน
อย่าง ว้ายยามึงอย่างอุ้ยปิดก่อน กินอาหารเช้าแล้วๆกันเลาะทายวิวก็จะเช็คเอาท์ออก ที่พากันไปฮักข้าวโพดบัดนี้นะ ฮักข้าวโพดอยู่สวนข้าวโพด
มองเด่นได้หน่อยนะ
อ้าว
บอกเรียกมาเล่นเนี่ย
อีเลียบลูเนาะน้อย
กูก็เลยมกหุ่นจะได้โทรศัพท์
แมน
ก็มีป้า
จะปีหันหน้ามาหน่อย
เป็นแต่อยู่นะแถวนี้ออสโลแถวนี้เนาะ
มาแหละมาหาผัวแถวนี้แหละ
ดูบรรยากาศบ้านนอกอยู่
ดอก ใบไม้ต้นไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วเด้อ หน้าใบไม้หล่นแล้ว ย้ายถิ่นฐานกลับบ้านเกิดแล้วจ้ะ แต่ก็จะกลับบ้านเกิดนะ ไปหาข้าวโพดก่อนจักหน่อย
3 วันมาเป็นอพยพมาเป็นเดือน
คนไทยเมียวันอพยพแล้ว
ไม่ถุงที่นี่เลยนะ
ถุงอะไรอะเธอ กีวีเหรอ ขนาด
มีถุงผ้ากุชชี่แฮนด์เมดเลยเหรอ
ไม่มี อันคือแฮร์เมดน่ะทำแต้มแบบแต้มยังไม่ถึงเขาเลยไม่ให้ซื้อ แต้มยังไม่ถึง
ใช่ใช่ ถ้าไม่มีแต้มลูกค้าเข้าร้านเขาไม่ได้นะ
ใช่ โทษนะ โทษนะ
ใช่ใช่ แฮร์เมดนี่
อย่างคนนั้น หาเห็ดเด้
เราโดนข้อหาขโมยลักขโมยอยู่
พี่เจียมไม่มีใครมาเอาออกนะ ไอ้น้อยยังมีผัวอยู่นะ จะมาเอาออกจากฮ่องกงอยู่อะ
มาช่วยถือ ไม่ ไม่ หิ้วคนละข้าง
ลาแล้วนะจ๊ะ สแตนดี้ ฟอร์เนบู เสียงกูได้บ่น้อย